ฮะเอาขนมของกินดีกว่า เอาขนม เอาอันไหนดีใครจะเออเดียอันไหน
อันไหนอันนี้เหรออันนี้ของแม่มั้ง
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อ่ะก็ขนมโงกุลไงกินแล้วมีพลัง
วู้ เหรอมีมีอะไรอีกมีขนมอะไรอีกวันเนี้ย
ใช่ครับ มีขนมสาหร่ายมีก็ขวดนี่ก็ขนมสาหร่ายรสพริกมีปิโป้ก็มีถั่วอันนี้แล้วก็มีปิโป้ด้วย
สาลาย โอ้มีอะไรอีกมีอะไร
นี่ก็มี ขนมพันที่เริ่มเริ่มแต่ถั่วด้วยแล้วก็มีขนมม้วน
เอออันนี้เอาไว้กินทั้งปีเลยนะเนี่ย
ครับสาหร่ายเหรอครับ
ทุกอย่างแหละที่พ่อห้อยไว้เป็นวันเกิดของขวัญวันเกิดให้กินทั้งปีเลย
อันนี้ก็เป็นของแม่นะคะอันนี้ก็เป็นของพ่อส่วนอันนี้ เอ๊ะ
อ๋อมีเสียงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอันนี้นะใครทำให้เนี่ยต้นคริสต์มาสเสมอเนี่ยใครทำให้เนี่ย
ต้องทำเองเลยครับ
เหรอ โอ้วันนี้พ่อทำอะไรให้เอ่ย
ตามมานี่ก่อนครับ
ไหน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 รีวิวสิวันเกิด ปีนี้
ก็ นี่ไง ลูกโป่ง
เหรอ
ใช่
มันตีได้ไหมลูกโป่งอ่ะ ตีให้ดูสิ โอ้โห ไปท่องอะไรนะ โดเรมีฟาซอนให้พ่อดูสิถึงไหน
โดเรมีฟาซอลลาซี
ดู
โด
<laughs> อะไรอ่ะนโมชอบอันไหนที่ดีที่สุด
ชอบอันนี้กับอันนี้
ทำไมเหรอ
ชอบสองอย่างเลยอะครับ
ไม่กินคือไม่เคยกินขนมของโงกุลละสิใช่ไหมครับ
ใช่ไม่เคยกินเลยอะครับ กินแล้วมีพลังนะครับ
อยากบอกแม่ว่าอะไรวันเกิดปีนี้
อืม
อยากบอกแม่ว่าอะไร
เอ้ย ก็ตามมัน
นะบอกก่อนนโมอยากบอกแม่ว่าอะไรกับแม่ยายยังไง
ตามมาก่อน อืมไม่รู้ครับ
เอาลองพูดจากใจดูสิ
ไม่รู
อยากอวยพรให้แม่ยังไงครับ
้ เอาเดี๋ยวร้องไห้อีก
ไม่ร้องไห้หรอกพ่ออยากเห็นตอนร้องไห้แล้ว
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ร้องไห้เหนื่อยแล้วทั้งปีแล้วเนี่ยร้องไห้เหนื่อยแล้วนี่ก็เป็นขนมนะโมนี่ก็เป็นขนมนะโม
มั่วละ เฮ้ยมั่วละ
ร้องไห้เหนื่อยแล้วเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวขอ ขนมอันนี้ก่อนนะ
นั่นไหนกินอันนี้เหรอ
โอ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย ขนมโมกุลกินแล้วมีเวลา
อย่าดึงแบบนั้นสิจะเอาไหนพ่อเอาให้
เอานี้ครับ
นี่เหรอมีตังค์ไหมอ่ะ
ไม่มีเลย ไม่มีตังค์
เอาจับไว้พ่อเอาให้ จึ๊บ
โอเค เย้ นี่ไงได้แล้ว เรามาแกะกินกันดีกว่าเพื่อนๆนี่ขนมโมกุลครับกินแล้วมีพลังนะครับ
โอ้ มีขนมอะไรเนี่ย เออพลังอะไรพลังเสียงพ่อเสียงแม่เหรอ
ไม่ใช่เลย
<laughs>
มันเยอะพลังมันเยอะขึ้นเลยนะพอกินลงไปแล้ว
ไหนเอาภาพมาดูซิใส่โมไหนโมงคลเป็นยังไง ว้าวพลังอะไรเนี่ย พลังอะไรพลังคลื่นอะไร
พลัง พลังขึ้นเต่าไง